จุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรา บัง เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลก แจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน
ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ไป่ลง เฟซบุ๊กทีหลัง
นอน
อ๋อครับผม
ไม่ได้ไลฟ์
ให้
สาธุ
สดเลย
ได้ถอนภาวนาพาพ้นภัย
สาธุอาจารย์
แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่งให้ แสงธรรมอยู่คู่โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรม วินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สันลาน ปวงข้า ปลานมก่อน ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงกาเถิด อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคามนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติยันติ
สาธ
สีเรุนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ุ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เตรียมถวายสังฆทาน จับพระเข่าเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงได้โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง คือมรรคผล และพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ญาติพี่น้องทุกคนด้วย ขออุทิศให้ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย หากดวงจิตดวงวิญญาณ ของท่านอยู่ภพภูมิใด ขอจงได้โปรดรับรู้ และอนุโมทนาเอา ในผลบุญผลกุศลนี้ ถ้าได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ